คำพูดดูเป็นห่วง แต่จริง ๆ คือคำสั่ง เคยไหมหัวหน้าถามว่าไหวไหม ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวให้คนอื่นทำแต่คุณรู้ดี ว่าถ้าคุณพูดว่าไม่ไหวตำแหน่งคุณก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันคำพูดแบบนี้มันคือคำสั่งที่ปลอมเป็นความห่วงใยพูดให้ดูเลือกได้ แต่จริง ๆ คุณถูกบีบให้เลือกข้างเดียว ถ้าคุณทำเขาก็จะจำว่าคุณทำได้ตลอด ถ้าคุณไม่ทำคุณจะถูกมองว่าไม่มีใจ แล้วเราจะรอดยังไง
ก่อนจะไปรับชมต่อผมขอโปรโมทกระดาษ Post-it หน่อยนะ บางที สมองเราวุ่นวาย แต่แค่มี Post-it ใบเดียว แล้วก็แยกเรื่องสำคัญออกจากเรื่องด่วนได้แล้ว หากพี่ๆน้องๆสนใจสนับสนุน สามารถเข้าไปดูในตะกร้าซ้ายมือเลยนะครับโบโฮม
หนึ่ง. อย่าตอบทันที เว้นระยะ สามถึงห้า วิแล้วค่อยตอบกลับไป สอง. ถ้าต้องปฏิเสธให้มีเหตุผลที่ฟังดูมืออาชีพ เช่น ขอปิดงาน A ให้เสร็จก่อน เพื่อไม่ให้ทั้งสองงานล่าช้า และสุดท้าย อย่าทำตัวให้ว่างตลอดเวลา ในโลกของออฟฟิศไหวไหม ไม่ได้แปลว่าเขาห่วง แต่คือบททดสอบว่าคุณรู้จักปกป้องตัวเองหรือยัง ความเกรงใจคือเครื่องมือของผู้กดขี่ในออฟฟิศ ถ้าคุณเคยเจอแบบนี้เม้นกันไว้ได้เลย